สวัสดีค่ะจากส้มอีกแล้วนะคะ Beauty by Orangina ค่ะ วันนี้นะคะก็เพิ่งไปสอย cushion ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่เพิ่งวางขายได้ไม่นานใน EVEANDBOY นะคะส้มไปที่สาขา the mall งามวงวานที่ส้มทำคลิปเปิดถุงเรียบร้อยนะคะ ก็ลองเข้าไปดูตรงลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะบอกเลยไม่เคยใช้ไม่เคยได้ยินชื่อยี่ห้อมาก่อนด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์เกาหลีนะคะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันชื่อ Beausta cicarecipe serum cushion SPF 50บวก PA 4บวกนะคะ แล้วก็อันนี้ส้มซื้อเบอร์ 23 มานะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็น cushion ที่ช่วยปกปิดริ้วรอยบนใบหน้านะคะ แล้วก็มีสารกันแดด SPF 50บวก PA 4บวกนะคะ ช่วยปกปิดให้เรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ให้ความรู้สึกชุ่มชื้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะช่วยปกป้องผิวที่บอบบางนะคะ ด้วยสารสกัดจากใบบัวบกหรือซิก้านั่นเองนะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวรวมไปถึงผิวที่บอบบางแพ้ง่าย แล้วก็เป็นสิวง่ายนั่นเองค่ะ ตัวตลับนะคะก็จะเป็นกระจกเลยนะคะ ด้านหน้านี่คือสามารถส่องได้เลยนะคะ เป็นกระจกจริงๆนะ แล้วก็ตัวพัฟนะคะก็จะมีความแบบหนานุ่มนิดนึงนะคะ เปิดมาก็หน้าตาเหมือน cushion ปกติเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 23 นะคะทุกคน แต่เมื่อกี้ลองแตะๆดูแล้วรู้สึกว่าแอบขาวเหมือนกัน แต่ว่าต้องมาลองกับผิวดูอีกทีหนึ่งนะคะ เอาล่ะ เราจะมาเริ่มทากันเลยนะ นี่นะคะก็ติดขึ้นมาตรงนี้ นี่เบอร์ 23 นะคะทุกคนนี่คือสีเข้มสุดของเขาแล้วนะคะ ก็ยังดูขาวอยู่นะคะ แล้วก็ตอนที่เราทาอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่ส้มแบบแตะขึ้นมาทาบนผิวอะมันจะรู้สึกมีความแบบเย็นสบายผิวนิดนึงนะคะ ถือว่าปิดรูขุมขนได้ค่อนข้างโอเคเลยค่ะทุกคน ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยเบลอริ้วรอยด้วยนะคะ เท่าที่ส้มดูก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นี่นะคะลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งข้างนะ ก็ปกปิดได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็พวกริ้วรอยต่างๆ หรือว่า รูขุมขนนะคะ ก็เบลอได้สวยเลยนะคะ แล้วก็ปกปิดได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ ยิ่งแบบเติมไปเรื่อยมันก็ยิ่งบิวขึ้นไปเรื่อยนะคะ นี่ถึงน่าจะถึง full coverage เลยค่ะ รวมถึงพวกรอยแดงนะคะ เมื่อกี้ส้มมีรอยแดงตรงช่วงคางนะคะ ก็ปกปิดได้ดีทีเดียวค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกรอยดำจากสิวนะคะ ก็ยังปิดได้ไม่หมดนะ ก็ถือว่าเห็นอยู่นิดหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวทาอีกข้างเลย นี่นะคะ ช่วงตรงนี้ส้มจะมีรอยสิวนะ เนี่ยปกปิดได้ดีเลยนะคะ พวกแบบรอยแดงสิวอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งนี้นะคะส้มจะมีพวกรอยสิวนะคะ ก็ปกปิดได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะ นี่ยังไม่ได้แต่งหน้าใดๆนะคะ มีให้เขียนคิ้วนะคะ แล้วก็ทาปากอย่างเดียวเลยนะคะ หน้าจืดมาก นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องเรียกได้ว่าเป็น cushion ที่ปกปิดได้ดีมากๆเลยนะคะ เรียกว่าน่าจะถึงขั้น full coverage เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าปกปิดได้แบบ ค่อนข้างกริบเลยยกเว้นบริเวณที่แบบเป็นรอยสิวดำๆนั่นเองนะคะ ก็ยังเห็นรอยจางๆอยู่นะคะ แต่ว่าโดยรวมได้งานผิวที่สวยเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวส้มจะมาอีกทีนึงประมาณช่วงเที่ยงๆนะคะ มาดูอีกทีว่าสีมันจะ drop ไหมจะหลุดไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 12:15 น.นะคะ ก็หลังจากที่ได้ลอง cushion ตัวนี้ไปตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ นี่ก็ผ่านมาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าใกล้ๆอีกทีนึงนะคะ อยากจะบอกว่าตรงช่วงร่องจมูกนี่นะคะ เป็นคราบเลยค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีความมันออกมานะ แล้วก็บริเวณช่วงคางนะคะ ก็มีหลุดมีคราบบ้างนะคะ ตรงบริเวณหน้าผากนะคะ ก็มีความมันนะคะ ชัดเจนเลยนะ บริเวณช่วงแก้มนะคะ ก็ยังติดดีอยู่นะคะ แต่ก็ช่วงนี้ก็มีหลุดออกไปบ้างแล้วนะคะ ส่วนเรื่องของสีนะคะ ส้มสังเกตว่ามันจะ drop จากเมื่อเช้านะคะ ที่ส้มทาแต่เช้าเลยเนี่ย ตอนที่ทาใหม่ๆนะคะ มันจะดูขาวกว่านี้ มันจะดูสว่างกว่านี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกมันออกเทาๆนิดๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะมาลอง test ว่ามันติดหน้าจอมือถือแค่ไหนนะคะ นี่นะคะทุกคนก็ติดขึ้นมาประมาณหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมา test ว่ามันติดหน้ากากอนามัยหรือเปล่านะคะ มาดูกัน นี่นะคะก็ ติดขึ้นมาชัดเจนเลยนะคะ ตามขอบตรงร่องแถวนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีหลุดไปบ้างนะคะ ทุกคนจากที่กดกับหน้ากากอนามัยเมื่อสักครู่นี้นะคะ อย่างตรงจมูกนะคะ ก็มีหลุดไปนะคะ แล้วก็ช่วงคางด้วยนั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเย็นมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าจะ drop ไปมากกว่านี้ไหมแล้วก็จะหลุดไปมากกว่านี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองติดตามดูกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา 16:26 น.นะคะ ก็ถ้านับจากเมื่อเช้าเนี่ยก็ผ่านไปประมาณ 7 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะทุกคนนี่คือหลังจากที่ใช้ cushion ตัวนี้นะคะของ Beausta นะคะ ก็ต้องบอกว่ามันมีความมันนะคะทุกคนเนี่ยตรงช่วงหน้าผากนี้คือแบบมันเลื่อมเห็นชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าแก้มตรงนี้นะคะ รวมถึงร่องจมูกนะคะ ที่แบบมีความมันออกมาชัดเจนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยแล้วก็บริเวณช่วงร่องจมูกนะคะ ก็ยังเป็นคราบอยู่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือส้มไม่ได้ touch up ใดๆเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อเช้าก็คือแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวส้มจะมาสรุปเลยแล้วกันนะคะว่าหลังจากที่ได้ลองใช้ cushion ตัวนี้ของ Beausta เป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็น cushion ที่ให้การปกปิดได้ค่อนข้างดีนะคะ ประมาณ medium to full เลยนะคะ พวกรอยแดงต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะปกปิดได้ดีนะคะ รวมถึงริ้วรอยต่างๆ ก็ปกปิดได้ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรื่องรูขุมขนนะคะ ก็เบลอได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะส่วนเรื่องของการติดทนนะคะ ก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่า มันไม่ได้ติดทนทั้งวันนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เนี่ยผ่านไปประมาณ 7-8 ชั่วโมงใช่ไหมคะ มันก็จะมีส่วนที่หลุดออกไปบ้าง อย่างเช่นบริเวณช่วงแบบ T-zone ช่วงนี้นะคะ ที่มีความมันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคุชชั่นตัวนี้ไม่ตอบโจทย์เรื่องการคุมมันนะคะ แล้วก็ส้มคิดว่าไม่เหมาะกับคนที่ผิวมันนะคะ อย่างส้มเองเป็นคนผิวผสมนะคะ ตรงช่วงนี้เนี่ยพอเจอความมันระหว่างวันปุ๊บมันก็หลุดนะคะ ส้มมองว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นผิวดีนะคะ แล้วก็จะเหมาะกับคนผิวแห้งมากกว่านั่นเองค่ะ แล้วก็จุดเด่นตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันให้ความรู้สึกเย็นสบายผิวตอนที่เราเอามาทาบนผิว คือแค่พอได้สัมผัสกับผิวหน้าค่ะ มันจะรู้สึกเย็นสบายเหมือนได้แบบ cool down ผิวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ผิวแพ้ง่ายนะคะแล้วก็แบบเป็นสิวง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะส้มมองว่าตัวนี้เนื่องจากที่เขามีส่วนผสมของใบบัวบกนะคะ มันก็จะช่วยลดการอักเสบของสิวได้ดีด้วยนั่นเองนะคะ เพราะว่าส้มสังเกตจากตรงช่วงคางของส้มนะคะ ที่มีสิวขึ้นอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ คือถ้ามันอุดตันผิวนะแน่นอนค่ะ ต้องมีการบวมเป่งขึ้นมาแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือรู้สึกว่ามันยังไม่เกิดอะไรขึ้นก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ไปลองกันอีกทีนึงนะคะ ว่าตัวนี้เหมาะกับผิวคุณหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะส้มก็เอามา review คนได้ดูกันประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะไปซื้อได้แล้วนะคะที่ EVEANDBOY นะ เดี๋ยวส้มขึ้นข้อมูลตรงนี้เอาไว้ให้ละกันนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน review ครั้งหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ